And a warm welcome to you from Azadlik Square, heart of Baku, and home of course to the Azerbaijan Grand Prix. With high speeds, tight corners and few runoff zones, many are expecting a safety car here today. So our drivers will have to stay very much on their toes and hopefully out of the barriers. With 20 turns and the length of 3.7 miles, Baku City Circuit at the heart of the Azerbaijan capital is a real test of a driver's endurance, patience and precision. 90-degree corners through sector one, lead into a tightening uphill sprint as we start to circle around the old city. Then a 1.4-mile chase flat out through sector three towards the finish line. So with the race not far away uh, from starting, here's what today's grid rundown looks like. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday oh, I can tell and now, start oh, from pole position. And Andrea Kimi Antonelli completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Verstappen, Japan, Oscar Piastri, and Russell, okay. Sainz, Ocon, Gasly, and Fernando Alonso, mm, Stewart, Albon, Yuki Sonoda, and Stroll, Lawson, Portoletto, and Sir Lewis Hamilton, and Ollie Bennett. Oh, อาหลังนี <Riot> ่ปาร์ตี <S <S ้แสดงว่าเปลี่ยนเครื่องแน่นอน Which of these talented drivers will come out on top มาฮะดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่โอเคเราไม่ออกข้างนอกกันแน่นอนเราอยู่ข้างในนี่แหละเฮ้ยมีใครมาชนตู่ป่่าะ ไปแล้วฮะใช้ยางซอให้เป็นประโยชน์นะจัดเพสให้มันหน่อยโอเคพวกคุณเอายางฮาร์ดมานี่มันกะเมเนจยางกันรัวๆเลยนี่ว่าไม่รู้ว่าฝนตกตอนไหนไงคอนเ i ิร์มส e i l รับคุณที่จุด t ิ้ e สุดของรอบนี้ A, ไปครับบอกรับผมไปอินเตอร์เมดีเอตมาสี่สามสองหนึ่งอุติมอมไปสองจุสี่เข้าเลยฮะไอ้ข้างหลังแม่งจะเข้ากันไหมไม่รู้กูเข้าก่อนน่ะ right let's go come on perfect job from you and the crew there mate we're delighted with that เข้าโว้ยมันเข้าเหมือนกันโว้ยถือว่าดีฮะได้เวลา look after these t i r e s now we want to finish the race on this compound โอเคเราจะจบเดเรื่องไป้าเนี่ยป้ายอปยาวๆเลยฮะเลือแคร่พิษเว้ยเลือแคร่เอาอะไรมาตอนก็พิษเอาฟูเวสมาจอร์จอส์ในเดอะพิซซ์เขาในเดอะพิซซ์เนาะเอาฟูเวสไปทำไมฟูเวสไปทำไมโอ้ยจอร์จมึงแทนที่เออไม่เป็นไรฟูเวสก็หมดก็อ่ะฟูเวสไป ตามนั้นนะฮะมันไม่ได้สูงขนาดนั้นมันถึงสี่มิลมันเป็นไลท์เลนตลกกว่ามึงเห็นไหมเนี่ยมันแห้งเลยเนี่ยเหลือแค่รอฝนหยุดเนี่ยมันแห้งเหมือนเดิมมัเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ต้องเปลี่ยนอีกโหสบายเลยฮะเรือแคร์กับเราสาสิบวิฮะถ้าฟูเวสมึงจะร้อนไงยางมึงจะร้อนไงถ้ามันขับแห้งๆแบบนี้ไอ้ยางมึงก็จะไหม้สบายแล้วกู ถนนแห้งอเนี่ยการก็จะเพ่นพิษเดี๋ยวพิษเอาอินเตอร์มีเดียตมาเนี่ยนะใจะเย็นแริ่มันแห้งมันก็พิษอีกอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ยวปรจะเพ่นดีเลยอ้าวอย่างงี้เป็นเป็นผลดีกับเราอะเพราะว่าเพราะว่าคะแนนมันก็จะตกลงนะ

อีอ่ะตืดตืดตืดเรียบร้อยฮะมาเปลี่ยนเปลี่ยนวิ่งเปลี่ยนวิ่งดาวฟอร์ดศูนย์เลยฮะโอเคเลสโก้ now come on perfect job on the turning there mate looks like a nice stop time we're happy with that one เดี๋ยวพวกมันก็ต้องพีดเชื่อมันแหละ Okay, stay clear of the white line on the exit. <coughs> we'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track. have to be careful Oh, is really good. Sweet. got George is in the pits. He's in the pits now. Okay. เอามีเดียมาเว้ย <laughs> <laughs> อะไรมันเหลือกี่รอบมึงดูดิว่ามันเหลือกี่รอบมันเหลือแค่สิบกว่ารอบเองเ,เอามีเดียมาทําไมโอ้ย oh, พวกมึงเออดีดีดีบริาหารยางไม่ดีกูก็ได้ชนะไงอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนขับวันนี้ไม่เกี่ยวกับทีมบริหารแล้วเอนจิเนียร์เอามีเดียมาทำห้ำ<ๆ>อะไรล่ะ ขวาพราให้เอยจะหมดแล้วจะได้แชมป์แล้วโว้ยกูไม่ได้แชมป์มานานบอดเจ็สิบแม่งเล่นกูตลอดตอนนี้บอดเล่นตัวเองนะโดยการเปลี่ยนฟูเวตลงมาฆ่าตัวตายกันทั้งหมดทั้งแถบอ่ะนี่กูทําผิดหรือเปล่าโดอหรือกูต้องเปลี่ยนเป็นฟูเวตหรือไงเพื่อจะได้เหมือนเขาแล้วกูใช้ซอฟแม่งใช้ฮาร์ดกันตอนแรกอ้วกูใช้ซอฟแม่ง่มีเดียมและเรากําลังจะเข้าเส้นชัยด้วย3าิบสี่ Oh, you worked hard for that one. Congratulations, well done. Thanks, everyone. It was a good weekend. Thank you, everyone. And has been in the top for a has been absolutely magnificent. Victory today for Andrea Kimi Antonelli. ทีมช่างบอกโอ้ยกูลุ้นแทบตายมึงจะบี้ปิ๊งหน้าไมีเรม่องจริงๆนกมทีมแ็ัทีม่งบอกว่าโอ้ยใจตุ้มๆตุ้มๆตุ้มน่าจะเตรียมวิ่งมาตั้สี่ฮะแน่นอนและนไ้ม่จ่มนกา้าวไป้งห้ิตไปแล้ว